สวัสดีจ้า ต้นนี้เป็นต้นที่เมื่อปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมที่แม่อ้อมได้กลับบ้านแล้วก็เหลือบนต้นให้แม่อ้อมได้ชิมนะคะ วันนี้ก็เลยบอกน้องเขาว่าเธอไปส่องกล้องให้ฉันดูหน่อยซิว่าเขาออกดอกออกผลไหม โอ้โห พี่น้องคะนี่คือรุ่นที่สองนะคะ รุ่นแรกนี่เก็บไปหมดแล้วนะคะ พี่น้องรุ่นสองนี่กำลังทยอยเก็บค่ะ ผลใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ประมาณสองผลต่อโลนะต้นนี้ดังนั้นแม่อ้อมก็เลยเก็บทำสายพันธุ์ไว้ค่ะพี่น้องคะต่อจากนี้ไปอีกไม่นาน อดใจรอค่ะ เดี๋ยวกลับไปกินน้องแน่นอนค่ะ แล้วพี่น้องดูนะก็ที่ติดผลเนี่ยก็คือรุ่นสอง ส่วนเด็กที่กำลังติดดอกเนี่ยคือรุ่นที่สามนะคะ ดังนั้นโอ้ยขอให้ฟ้าฝนส่ง น้ำฝนนะคะ มาเลี้ยงน้องด้วยเถอะพี่น้องได้ยินเสียงเครื่องทำงานในสวนไหมคะ หนักมากเลยตุบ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 ทั้งวันทั้งคืนค่ะพี่น้องคะดังนั้นเอบิวจะขาดน้ำไม่ได้นะพี่น้อง มาย้ำให้พี่น้องอีกทีหนึ่งถ้าปลูกน้อยๆไม่เป็นไรค่ะ ถ้าปลูกเยอะๆเหมือนแม่อ้อม ถ้าไม่มีน้ำนี่ตายอย่างเขียดค่ะพี่น้องขาดอกเริ่มแห้งแล้วค่ะ ต่อจากนี้อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเราก็จะเห็นเริ่มเป็นผลเท่านิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วชี้เราแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการปลูกเอบิวค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของแม่อ้อมนะคะ ถ้าชอบกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่อ้อมด้วยด้วยจ้า หลายๆครั้งที่เราเจอปัญหาเราล้ม พี่น้องคะรู้ไหมกำลังใจมาจากคำคอมเมนต์ของพี่น้องนี่แหละเป็นกำลังใจให้แม่อ้อมค่ะ